เกมการสอนสุดสนุกในเว็บไซต์ BlendedPlay นะครับ ถ้าเราจะใส่รูปภาพเข้าไปประกอบในข้อคำถาม หรือใส่เข้าไปในตัวเลือกเนี่ย เราจะมีวิธีการอย่างไร วันนี้ Teachdent Share มีเทคนิคและไอเดียง่ายๆ มาฝากครับ คำถามที่ดีคำถามที่เป็นประโยชน์ก็มักจะนำมาซึ่งคำตอบที่ดี และคำตอบที่เป็นประโยชน์ ทุกท่านเห็นด้วยไหมครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ จะบอกแบบนี้นะครับว่าคลิปนี้จะเกิดขึ้นมาไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้รับคำถามดีๆ จากแฟนเพจท่านหนึ่งนะครับ ที่มาคอมเมนต์ใน YouTube นะครับ น่าจะชื่อว่าคุณครูขวัญนะครับ Math by ครูขวัญนะครับ คุณครูถามว่าถ้าเป็นเลขยกกำลังทำได้ไหมคะ หรือถ้าเกิดต้องการแทรกเป็นภาพทำได้หรือเปล่านะครับสำหรับคำถามคำตอบ ผมก็เลยตอบไปว่านะครับ จริงๆแล้วเคยพูดนำเสนอไปแล้วหลายคลิป แต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปเป็นจริงเป็นจังนะครับ บอกว่าให้ทำคำถามคำตอบแยกไว้อีกส่วนหนึ่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแยกไว้ใน PowerPoint Google Slide ใน Canva หรือแม้กระทั่งในที่อื่นๆนะครับ แล้วตอนนำไปเล่น นะครับ คุณครูก็จะต้องสลับหน้าจอไปมา อาจจะเสียเวลาหน่อยนะครับ แต่สามารถที่จะใส่ภาพ ลงไปในคำถาม ลงไปในตัวเลือก หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดเป็นสูตรเป็นฟังก์ชันต่างๆนะครับ ในวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ย ก็สามารถทำสูตรนะครับ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยให้เป็นภาพ แล้วค่อยนำภาพไปแทรกใส่ในที่ต่างๆก็ได้นะครับ วันนี้ครับ Teachdent Share ก็เลยอยากจะนำเสนอ1ไอเดียนะครับ ในการที่จะผนวกรวมหรือประยุกต์ใช้นะครับ blendedplay.com ซึ่งมีกลไกของเกมที่น่าสนใจเนี่ยไปกับการใช้ข้อคำถามคำตอบด้วยเครื่องมืออื่นๆ เครื่องมือที่ว่าจะเป็นเครื่องมืออะไร และจะมีวิธีการแบบไหน เดี๋ยวติดตามกันที่คลิปนี้นะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตามกันก่อน และฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณครูขวัญอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำการเลือกเกมหรือรูปแบบของเกมที่ต้องการจะนำไปเล่นหรือนำไปใช้ในเว็บไซต์ blendedplay.com นะครับ ในที่นี้นะครับผมจะลองยกตัวอย่างเกี่ยวกับเกมของการ ปีนกำแพงอันนี้ก็แล้วกันนะครับ จะกด Play Now เลยนะครับ ก็จะเปิดแท็บใหม่ในลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากที่เปิดแท็บใหม่แล้วนะครับ เกมก็จะทำการ loading นะครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ในตอนนี้นะครับหลายท่านที่เปิดนะครับเว็บไซต์ BlendedPlay ด้วย Google Chrome เนี่ยก็จะมีปัญหา เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้เปิดด้วย Mozilla Firefox นะครับจะหมดปัญหาแล้วก็ไม่เจอปัญหาเลยนะครับ อย่างเช่นที่ตอนผมอัดคลิปเนี่ยผมก็ใช้ Mozilla Firefox หรือว่า Firefox ในการเปิดก็ไม่เคยพบปัญหาเลยนะครับ หลังจากที่ครบ 100% แล้วนะครับ เราจะกด New Game ครับ กด Next นะครับ จะขออนุญาตไม่พูดถึงกติกาวิธีการเล่นใด ๆ แล้วนะครับ เพราะคลิปนี้เป็นตอนที่ 10 แล้ว ใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกและเรียนรู้ในคลิปที่ 1 ถึงคลิปที่ 9 ก็แนะนำเชิญชวนให้ย้อนกลับไปเรียนรู้นะครับ เพราะ 1 เว็บไซต์เลยที่เป็น The Best ของปีนี้นะครับ นอกเหนือจาก EduCap K แล้วเนี่ยนะครับ ก็คือ BlendedPlay นี่แหละนะครับผม ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นแบบ Medium นะครับ Question Display on Screen นะครับ อันนี้เนี่ยเราจะต้องเลือกเป็น no นะครับ เราจะต้องเลือกเป็น no นะครับ ก็คือไม่ปรากฏข้อคำถามขึ้นมาบนเกมนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมจะเปิดเป็น yes ไว้นะครับ แล้วกดปุ่ม submit อันนี้จะไม่ขอตั้งอะไรเลยนะครับ กด submit เลยนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าเวลาที่เรานำไปเล่นเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราเลือกแบบคำถามปรากฏบนจอหรือเปล่าแล้วเลือกเป็น no เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าข้อคำถามจากเดิมที่เคยขึ้นปรากฏบนแถบข้างบนนี้เนี่ย จะกลายเป็น question 1 question 2 question 3 ไปจนถึง question สุดท้ายคำถามคือ อ้าว แล้วเราจะไปดูคำถามไปดูตัวเลือกที่ไหนล่ะ เราก็จะนำคำถามและตัวเลือกเนี่ยไปไว้ในที่อื่นๆ หรือเครื่องมืออื่นๆนะครับ ซึ่งผมแนะนำเครื่องมือนี้เลยครับ เครื่องมือที่แนะนำนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมแนะนำให้ใช้ Word Wall นะครับ เพราะว่าง่ายที่สุดและหลาย ๆ ท่านอาจจะสังเกตเห็นตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าผมได้มีการเปิดแท็บ Word Wall ไว้ข้าง ๆ ตรงนี้นะครับ และเวลาที่ครูนำมาใช้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกมที่ตัวเองสร้างเอง หรือไม่ได้สร้างเองก็ตามหนึ่งเกมที่น่าจะใช้คู่กันได้ดีที่สุดนะครับ หรือรูปแบบของเกมหรือแม่แบบเนี่ยก็คือเกมนะครับ หรือว่ากิจกรรมที่เป็นในรูปแบบของการเปิดกล่องนั่นเองนะครับ ในลักษณะแบบนี้เลย เดี๋ยวเราลองมาทดลองเล่นไปพร้อมๆกัน ในเนื้อหาอวัยวะของร่างกายของเรานะครับ เอาแบบง่ายๆ เป็นหลักการเป็นวิธีการ แต่ถ้าเกิดคุณครูใช้เนื้อหาอะไรก็สามารถใช้หลักการและวิธีการของคลิปนี้ได้นะครับโอเคครับ ผมจะลองกดในลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อคุณครูแบ่งทีมแล้วนะครับ ซึ่งแบ่งทีมตามนี้แหละนะครับ มี 2 ทีมนะครับ ก็จะให้นักเรียนเลือกแผ่นป้าย สมมุติว่านักเรียนเลือกเบอร์ 4 นะครับ นี่นะครับก็จะมีภาพนะครับไปอยู่ในข้อคำถามไปอยู่ในตัวเลือกได้ด้วยนะครับ อันไหนคือปอดนะครับ สมมุติว่ากดอย่างนี้ปึ้งนะครับ ถ้าเกิดทีมนั้นๆตอบได้ถูกต้องนะครับ คุณครูก็จะกลับมาที่ตรงนี้ มาเช็คว่าทีมนี้ตอบถูกต้อง สมมุติว่ากดตอบถูกนะครับปึ๊บ แล้วทีมที่ ตรงนี้นะครับอาจจะตอบผิดนะครับในลักษณะแบบนี้ ซึ่งตอนที่ตอบนะครับ นอกเหนือจากการที่คุณครูจะให้นักเรียนตะโกนตอบตรงนี้แล้วเนี่ย คุณครูนะครับก็อาจจะใช้กระดาษ A4 ไว้บอร์ดเล็กให้นักเรียนเขียนตอบเพื่อป้องกันการฟังคำตอบของเพื่อนๆด้วยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็กดปุ่ม submit ตรงนี้ นี่นะครับจะเห็นในลักษณะแบบนี้ ต่อไป question 3 นะครับ สมมุติว่านักเรียนเลือกเบอร์ 1 นะครับ นี่นะครับก็ขึ้นในลักษณะแบบนี้ ให้นักเรียนเขียนนะครับ มีการจับเวลาด้วยนะครับ เพราะในเว็บไซต์นะครับ BlendedPlay เนี่ยไม่มีการจับเวลา แต่พอเราใช้ผนวกรวมกับ Word Wall แล้วเนี่ย Word Wall มีการจับเวลาให้ด้วย นี่คือความเจ๋ง นี่คือความยอดเยี่ยมมากนะครับ โอเค สมมุติว่าตอบได้ถูกต้องนะครับ คุณครูก็จะกลับมาเช็คตรงนี้ นะครับ ในลักษณะแบบนี้ ต่อไปนะครับ ลองเลือกต่อนะครับ สมมุติว่าอีกอันนึงนะครับ เป็นข้อสุดท้าย สมมุติว่าตอบถูกนะครับ คุณครูเฉลยแล้วนะครับ สมมุติว่านักเรียนไม่รู้แหละตอบถูกตอบผิดนะครับ คุณครูเฉลยปรากฏว่าเห็นว่านักเรียนนะครับ ทั้ง2ทีมเลยตอบไม่ถูก นะครับ ก็กดปุ่ม submit นะครับ ในลักษณะแบบนี้เราก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ตามจำนวนข้อที่กำหนด นะครับ แต่บางครั้งเนี่ยนะครับ เวลาคุณครูนำเกมของคนอื่นมาใช้นะครับ หรือว่าของคุณครูท่านอื่นมาใช้เนี่ย อาจจะไม่ครบตามจำนวนข้อนะครับ คุณครูก็อาจจะต้องมีการออกแบบเกมเอง สร้างเกมเองนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ถนัด Word Wall นะครับ หรือว่าอาจจะมีเครื่องมืออื่นมาช่วยก็ไม่เป็นไรนะครับ เพียงแต่ว่าผมนำเสนอวิธีการง่ายๆนะครับ เพราะ Word Wall เนี่ยสามารถแทรก รูปภาพในข้อคำถามก็ได้ ในตัวเลือกก็ได้ และที่สำคัญมีระบบของการจับเวลาด้วยนะครับ ในส่วนของ เกมเปิดกล่องตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆ และไอเดียง่ายๆ ที่หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการนำไปปรับใช้จริงนะครับ ถ้าเกิดเห็นว่าเป็นประโยชน์และชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ และเหนือสิ่งอื่นใดครับ ทุกท่านสามารถเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ได้ง่ายๆเลย โดยเฉพาะใครก็ตามนะครับ หรือว่าท่านใดที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ เพิ่งเข้ามาพบเจอกันก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ที่ episode หน้า คลิปนี้ใครยังไม่ได้สมัครสมาชิก ยังไม่ได้เรียนรู้ทั้ง 10 ตอนก็เชิญชวน แนะนำเว็บไซต์ blendedplay.com เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่ยอดเยี่ยมและดีจริงๆ แต่อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ จนกว่าจะได้นำไปใช้จริงในห้องเรียน คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวีดัส สวัสดีครับ อย่าลืมไปลองนะครับ